สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ บุ๊กมาแล้วนะคะในการทำนายดวง ของ ช่องบุ๊กนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกเยอะในอนาคตนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่า นะคะ ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมเนี่ยบุ๊กจะขอแจ้งไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ แล้วก็จะแจ้งแค่คลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะคะ คลิปอื่นก็จะ ไม่แจ้งแล้วนะว่า บุ๊กจะไม่ทำนายเกี่ยวกับวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดหรือว่าราศีเกิดลงในช่องอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆที่ ถ้าเกิดนึกได้ก็จะมาทำเป็นคลิปแล้วก็มาทำนายนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ชมคลิปแล้ว มีหัวข้ออะไรอยากจะให้บุ๊กทำนายก็ สามารถบอกได้ในคอมเมนต์ ซึ่งบุ๊กจะไม่ ทำเป็น pick a card นะคะ คือจะเป็นหัวข้อซึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับคำถามหรือปัญหาต่างๆของแต่ละของท่านนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหานี้อยู่นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไร หรือว่ารู้จักใครที่มีปัญหานั้นอยู่นะคะ ก็ ให้นะคะแชร์ไปนะคะ ให้เขาดูนะคะ ก็อาจจะช่วยได้ทางหนึ่งนะคะ อาจจะทำให้ใจเย็นลง อาจจะพบ ทางออกของปัญหาก็ได้นะคะ ในคลิปนี้เนี่ย บุ๊กได้นำนะคะ องค์พญานาคนะคะมาวางไว้นะคะ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับพญานาคนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ในการกลับมาดูไพ่ทาโรต์นะคะ เพราะฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งนะคะบุ๊กจะไม่ทำการตัดคลิปเลยนะคะ คือ ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนหรือว่ามีเสียงพัดลมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาล่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ในลักษณะของ คลิปนี้นะคะ ก็สำหรับลูกหลานของพญานาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนๆก็ตามนะคะ ท่านเนี่ยอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ในช่วง เดือน2เดือนนี้สิ่งที่ท่านอยากให้คุณเนี่ยได้ปฏิบัติหรือว่าท่านอยากจะบอกผ่านอะไรมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนก็ตามที่คุณนับถือเลยนะคะ สามารถดูได้นะคะ เอาแค่ว่าคุณเป็นลูกหลานพญานาคแล้วก็นับถือพญานาคเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวบุ๊กจะจับทั้งหมด5ใบก่อนนะคะ ว่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ The Chariot The Star นะคะ The Fool นะคะ แล้วก็ จะเป็นเรื่องของ ท่านก็บอกมาประมาณนึงว่า ถ้าจะใช้ความรู้สึกก็คือประมาณว่า ท่านเรียกเราว่าลูกนะคะ แล้วก็บอกว่า เดือน2เดือนนี้น่ะ มันจะมีแต่ความเหนื่อยยากนะ ในสิ่งที่เราฟันฝ่าหรือว่า เราคิดจะทำอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีความเหนื่อยยากอยู่ในนั้น แต่ว่าไม่ว่าใครเนี่ยก็ได้พบเจอความเหนื่อยยาก นะคะ แล้วก็ ลูกจะผ่านไปได้ ขอแค่เพียง รู้จักปรับตัว และไม่สิ้นหวังนะคะ ท่านบอกว่าในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราอาจจะทำไปเพราะว่าเราคิดว่ามันไม่มีทางเลือก เราอาจจะทำในสิ่งที่มันเหมือนกับคนโง่ ทั้งๆที่รู้แต่ว่า ด้วยความรู้สึกที่มันไม่มีทางเลือก เราก็เลยทำนะคะ แต่ถ้าเรามองดีๆ มันยังมีอยู่นะคะ มันยังมี คนที่สามารถช่วยเราได้ มันยังมีทางออกสำหรับเรานะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นการถ่ายทอดคำพูดด้วยนะคะ เป็นไพ่ขึ้นมาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอุปสรรค ความหวัง การกระทำนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกนะคะ ซึ่งเป็นการกระทำที่มาจากความรู้สึกนะคะ เหมือนกับ ตัดสินใจเร็วเกินไปนะคะ หรือว่า มองคนแค่เปลือกนอกมากเกินไป นะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ผิดหวัง หวังมากเกินไป หรือแม้แต่ สิ่งที่เราตัดสินใจทำลงไปโดยที่เราไม่ได้ไตร่ตรองมากๆเนี่ย มันก็ทำให้เราผิดหวังได้ นะคะ The Chariot บอกว่า คนหนุ่มคนสาว นะคะ อายุราวๆประมาณวัยกลางคน 30 25 30 35 ประมาณเนี้ยนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่า ในเรื่องที่บุ๊กบอกไปว่าจะมีการตัดสินใจ แบบ ปัจจุบันทันด่วน แบบ ที่ไม่ได้ตรีตรองมากมายนัก แบบที่รู้ว่าผิด แต่ก็ยังทำ ท่านก็เตือนว่า ถ้ามันผิดนะลูก ลูกอย่าได้ไปทำเลย นะคะ มันยังมีทางออกอีกเยอะ ทางออกอีกมากนะคะ สำหรับตัวลูกนะคะ มันไม่จำเป็นว่าลูกจะต้องไปฝืนทำอะไรที่มันจะสร้างภาระให้กับลูกในอนาคต ขอแค่ รออีกหน่อย หรือ สอบถามคนที่เขารู้จริงๆนะคะ อย่าตัดสินใจไปทำโดยลำพังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนในช่วงวัยนี้ นะคะ เพราะไม่งั้นเราจะเป็นคนโง่ เราจะเสียทรัพย์สิน และเราจะมีแต่ความรู้สึกที่แบบ หลากหลายรวนเรนะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ บางคนอาจจะรู้สึก ว่า เวลาว่างๆอย่างเงี้ย สำหรับคนที่ กักตัว หรือคนที่ทำงานอยู่บ้าน หรือคนที่ยังไปทำงานอยู่ก็ตามนะคะ อาจจะมีความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวเอง เหมือนเป็นความรู้สึกที่แบบพอมันว่างจากปกติแล้วอ่ะ เราจะทำอะไรดี เราจะทำอะไรใหม่ๆ เราจะทำอะไรที่มันทำให้ เรากลายเป็นคนใหม่ได้ เราจะทำยังไงให้เราเป็นที่ชื่นชม หรือเราจะทำยังไงให้เราเป็นผู้ที่ถูกเลือกในงานในตำแหน่ง จากที่ปกติแล้วเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม วัฏจักร หรือทำตามธรรมชาติธรรมดาตื่นมาไปทำงาน แต่ว่าคนจะมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วนะ มันไม่ได้แล้วนะ มันปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้แล้ว เราต้อง เอื้อมมือที่จะไปไขว่คว้ามันมาบ้างนะคะ เพราะว่า ท่านบอกมาว่า ลูกๆเนี่ย ปล่อยผ่านโอกาส มามาก ด้วยความที่ไม่ชอบความยุ่งยาก ด้วยความที่ไม่ชอบ จะพึ่งพาใคร ก็เลยปล่อยโอกาส ออกไปเยอะมากในช่วงชีวิตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นใน ช่วงเนี้ย 1-2 เดือนเนี้ย ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเข้ามา หรือว่าเราคิดที่จะทำอะไรได้ เรามองช่องทางที่มันจะเป็นโอกาสเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง เปลี่ยนฐานะของตัวเองได้ ก็ขอให้ทำ มันจะเป็นความรู้สึกอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ในเรื่องของความรัก หรือว่าเรื่องของเสน่ห์ คนที่ นับถือ หรือว่าเป็นลูกหลานของพญานาคอยู่แล้วเนี่ย จะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ จะเป็นคนที่แบบ ชักจูงคนอื่นได้ง่าย หรือว่าเวลาแบบ เขามาปรึกษาอะไรเนี่ยเขาก็จะเชื่อคุณซะส่วนใหญ่ นะคะ หลังจากที่แบบเขาอาจจะปรึกษามา 3-4 คน 5 คนแล้วก็ได้ แต่พอเขามาปรึกษาคนเนี่ยเขาอาจจะเชื่อคุณนะคะ แล้วก็ลืมแบบคำปรึกษาของคนอื่นไปหมดเลย เพราะว่า ท่านบอกมาว่าท่านให้ใช้ตรงเนี้ยให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ให้ใช้ในทางที่ถูกต้องด้วย นะคะ ในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของ การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะคะ เตือนด้วยว่าอย่าไปสนิทชิดเชื้อมากเกินไปสำหรับคนบางคน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใจเขาคิดอะไร เขาอาจจะคิดเกินเลยไปกับเราก็ได้ ทั้งที่เรา อาจจะมองเขาเป็นเพื่อน แต่เขาอาจจะไม่ได้มองอย่างนั้น ในช่วงเวลาของเขาที่เขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยว แล้วมีเราเข้าไป ช่วยปลอบอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะคิดว่าเราเนี่ย ทำไปเพราะว่าเรารู้สึกดีๆกับเขาเกินเพื่อนหรือคนรู้จักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นช่วงแบบ เป็นช่วงที่อ่อนไหวสำหรับเขา แล้วถ้าเราเข้าไปเราอาจจะเอาตัวออกมาได้ยากนะคะ เพราะความเป็นคนขี้สงสารนะคะ การทำบุญอ่ะ ถ้าช่วงนี้มันว่างจริงๆเนี่ยก็ไปบวชได้นะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยไปได้หมดเลย นะคะ ถ้ามันแบบ เราไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน แต่บางคนบอกว่า ต้องกักตัวค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ การกักตัวเนี่ยปกติแล้วเขาจะให้เรา มันก็แล้วแต่สถานที่ ถ้าเกิดคุณได้อยู่ประมาณแบบห้องนึงเนี่ยมีประมาณแบบ 3-4 คนในครอบครัวตัวเองที่ต้องกักตัวทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มองเป็นโอกาสนิดนึงว่า เรา
ได้ อยู่ร่วมกับครอบครัวหลังจากที่เราไม่ได้มี
มีเวลา
กับครอบครัวมานานมากนะคะ แล้วก็ชักชวนกันนะคะ หันหน้า เข้าหา ความว่างในจิตใจบ้าง อาจจะ ทำสมาธินะคะ แล้วก็ รู้จักทำใจให้มันว่างนะคะเมตตากรุณาสูตรอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ลองฟังดูนะคะ ก็เป็นบทสวดพระแม่กวนอิมนั่นแหละนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดลองทำดูแล้วเข้าถึงความว่าง บางทีเราอาจจะได้พบเจอบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ เพราะในภาวะอย่างเงี้ยนะ การจะเจอความว่างมันทำได้ยาก เพราะว่าเราฟุ้งซ่านนะคะ แล้วก็ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยที่เราไม่ค่อยได้ดูแลเขาเนี่ย ถ้า เกิดวันหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรารักษาไม่ได้ รักษาไม่ทันนะคะ เราก็ยังพอมีเวลาที่จะได้อยู่กับเขาในช่วงเวลานั้น แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะแบบ ติดเชื้อหนักรุนแรงรักษาไม่ทันอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้มีไพ่ที่
แรงแบบนั้น นะคะ แต่ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมที่จะติดมันก็มีนะคะ เพราะว่า เราจำเป็นที่จะต้องออกไปทำงานอยู่สำหรับบางคนนะคะ ที่แบบยังไม่ติดยังไม่กักตัวนะสำหรับบางคนเนี่ยมันก็ยังมีสิทธิ์ที่จะติดได้ นะคะ ท่านก็เป็นห่วงเป็นใยลูกหลานนะไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะแบบ ท่านจะปล่อยปละละเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็พยายามที่จะช่วยเหลือแหละ แต่บางทีบางครั้ง การที่เราไม่
การที่เราคิดถึงแต่ วัตถุมากเกินไปและคิดถึงแต่ตัวเองมากเกินไปจนลืมท่านที่เราเคยบูชาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบ ท่านก็ไม่รู้จะเอาแรงที่ไหนมาช่วยเราหรือว่าเอาสายสัมพันธ์ตรงไหนมาช่วยเราก็มีนะคะแต่บางที ถ้าเรามองกลับกันนะคะแล้วก็ได้อยู่บ้านมากขึ้นได้ใช้เวลามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถมาดูแลท่านได้มากขึ้นเหมือนกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยได้กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่นะคะอันนี้มันก็เป็นเรื่องนึงเหมือนกันที่เราจะบูชาพ่อแม่ อย่างน้อยๆเนี่ยชีวิตเรามันต้องดีขึ้นแน่นอนนะคะบุ๊กเชื่ออย่างนั้นนะ อันนี้บุ๊กขอขยับทับกันไปก็แล้วกันนะคะในสิ่งที่ท่านเนี่ยอยากจะสื่อสารขึ้นมาในระดับแรกนะคะอันต่อไปนะคะในคำที่ ท่านอยากจะพูดถึง นะคะคนที่มี เขาเรียกว่า เคยฝันเห็น ท่านหรือว่ามีสายยานกับท่านโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหยิบ3ใบนะ หยิบทับกันไปเลยนะคะมันออกมาทั้ง Chariot แล้วก็ <laughs> Strength เลยนะคะ มันก็บอกได้นะ มันก็มีความ เขาเรียกว่ามีความยุ่งยากในตัวเองแล้วก็บางคนบางครั้งเนี่ย ก็หลงผิดคิดไปว่า มีท่านอยู่มีสายยานของท่านอยู่ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ใช่นะคะอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าไป เหมือนกับดูหมิ่นความเชื่อของใครนะคะแต่ว่าบางคนบางครั้งนะคะ อาจจะไม่ใช่ท่านอาจจะไม่ใช่พญานาคอาจจะเป็นอย่างอื่นนะคะที่ เขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นครูอาจารย์นะคะหรืออาจจะเป็นบรรพบุรุษนะคะที่กลับมาดูแลท่านนะคะอาจจะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ พญานาคที่ท่านนับถือจริงๆที่มาดูแลท่านนะคะแต่ว่า จะเป็นอย่างอื่นนะ แล้วก็ยังมีบางคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไม่พอใจกับที่เป็นอยู่นะคะ อันนี้ท่านก็บอกมาเหมือนกัน ว่า คือ มีท่านดูแลอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไปสรรหาอย่างอื่นมาอีก ประมาณเนี้ยนะคะ ก็มีเหมือนกันนะ บางคนมีท่านดูแลมาจากเขาเรียกว่าเป็นความรักเก่า อันนี้เน้นไปถึงผู้หญิงเลยนะคะ คือบางทีบางครั้งผู้หญิงที่ไม่เจอรักแท้นะคะ หรือว่าคบกับใครแล้วก็เลิกลาอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเคย เขาไม่เรียกว่าเคยหรอก เขาเรียกว่าแบบ
จะเป็นอดีตหรือปัจจุบันจะเป็นชาติไหนก็ตามเนี่ย ได้เป็นคนรักได้เป็นภรรยาของนาคคือเคยเป็นนาคีมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นใน เมื่อ เป็นความรักแบบนั้นมาก่อนแล้วนะคะก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นภพชาติไหนเนี่ยก็ต้องตามไปคู่กันอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นใครนะคะคุณผู้หญิงนะคะ จะเกิดกี่ชาติก็ตามความรักเนี่ยก็จะไม่ค่อยสมหวังหรือถ้าได้อยู่ด้วยกันก็จะไม่ค่อยมีความสุขนะคะถ้าเกิดว่า
เนี่ยเขาไม่ได้มาเกิดด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะฝัน บ่อยๆหรือบางคนอาจจะยอมเลิกกับ สามีเพียงเพราะความฝันบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้แบบ อยู่เป็นโสดแล้วก็เลี้ยงลูกไปมันจะดีรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่านะคะหรือบางคนแบบ อยู่ในลักษณะที่ทำใจได้แล้วว่า ฉันเนี่ย ไม่สามารถที่จะอยู่คู่กับผู้ชายคนอื่นได้นะแต่ว่าในเรื่องของลูกหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็เหมือนเป็นหน้าที่ที่เราจะต้อง รับบทบาทความเป็นแม่แล้วก็เลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้เติบโตขึ้น นะคะ คือสเตนลักษณะออกมาคือบุ๊กไม่มีไพ่พญานาคนะคะสเตนที่ออกมาผู้หญิงที่ลูบหัวสิงโตเนี่ยมันก็
ได้ว่าเราเป็นผู้หญิงแต่ว่า เราเป็นคนที่ ด้วยจิตใจของเราทำให้เรามีอำนาจบางอย่างที่จะ ทำให้ ถ้าสิงโตเป็นตัวแทนของนาคหรือพญานาคนะคะนั่นก็แสดงว่า เราด้วยจิตใจของเราที่มัน จงรักภักดีกับการรอรักใครบางคนเนี่ยนะคะ หรือได้รอกลับมาเคียงคู่หรือได้รู้ว่าเรารักกับใครสักคนอยู่ที่มันไม่สามารถบอกใครได้นะคะมันไม่สามารถบอกใครได้ว่าเรารักกับพญานาคอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านจะช่วยเหลือเราในฐานะที่เราเป็นคนรักของเขาเพราะฉะนั้น ผู้หญิงบางคนจะไม่กลัวงูเลยผู้หญิงบางคนจะรู้สึกผูกพันกับงูผู้หญิงบางคนจะ เขาเรียกว่า ฝักใฝ่ในเรื่องของสัตว์ที่เป็นแบบเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ บางคนเป็นจระเข้ นะมันเป็นเรื่องแปลกที่เรามีความสนใจสัตว์เลื้อยคลานแบบแปลกๆนะคะ ทั้งที่แบบผู้หญิงควรจะชอบอะไรที่น่ารักแล้วก็ สวยงาม แต่ว่า ความแข็งแกร่งของผู้หญิงแล้วก็จิตใจของเราที่มันไม่เหมือนกับผู้หญิงทั่วๆไปเนี่ยนะคะ มันก็มาจากสิ่งนี้แหละ นะคะ เรา คนที่เลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวแล้วเลี้ยงรอดหรือว่ามีอะไรคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาก็คือมาจากเขานี่แหละนะคะ มาจากท่านนี่แหละนะพญานาคเพราะฉะนั้นก็ ถ้ามีความรู้สึกศรัทธาอยู่แล้วก็ไม่ต้องไป หามาบูชาเพิ่มนะคะ เราก็แค่คิดว่า ในลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดแบบอยากจะขอบคุณเขาหรือว่าอะไรเขาเนี่ยก็ ทำบุญทำทานทำสมาธิรู้สึกถึงเขาแล้วก็ขอบคุณ อะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้วนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งโดยที่ไม่ เขาเรียกว่าไม่รู้สึกโดดเดี่ยวควบคู่ไปด้วยนะคะ แล้วก็ มีประมาณนี้นะคะโอ้ทำไม ทางคนที่ถามสายยานว่าสายยาน มีของท่านหรือเปล่าอะไรเงี้ย ท่านก็บอกมาอย่างนี้นะสำหรับแบบ แสดงว่าคนส่วนใหญ่ที่นับถือที่คิดว่าตัวเองมีสายยานของท่านจะเป็นคนโสดซะส่วนใหญ่นะคะจะไม่ได้ เจอรักแท้นะเพราะว่าคู่พรหมลิขิตไม่ค่อยแบบ เจอยาก นะคะคิดว่าใช่แต่ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีเนาะอยู่กันไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณ20 นาทีแล้วนะคะที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นบุ๊ก ไม่ตัดแล้วก็จะไม่พูดยืดเยื้อไปกว่านี้แล้วนะคะเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆนะคะท่านพญานาคเนี่ยบอกเราในหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของ ความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็ให้รู้จักอดทน นะคะในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปไม่ทำอะไรเหมือนคนโง่ให้คิดติตองดีๆนะคะรู้จักปรับตัวแล้วก็ คิดใหม่ทำใหม่ด้วย นะคะก็ เริ่มต้นใหม่ก็ยังไม่สายไปนะคะสำหรับใครที่ต้องการเริ่มต้นใหม่แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดไม่มีโอกาสเริ่มต้นใหม่แล้วเนี่ยตัวเองก็ต้องให้โอกาสตัวเองก่อนนะคะประมาณนี้นะคะก็ขอให้ลูกหลานพญานาคทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญแล้วก็ไม่เสื่อมศรัทธา นะคะต่อศาสนาแล้วก็สิ่งที่ตัวเองนับถือมานะคะก็ขอขอบคุณมากๆที่ดูคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ